แสนศึกปราบเสิกสิ้น สยามสมัย ขุนทัพคู่พระไทย พระนางเกล้า สมุหนายกรวมใจ ประชาราษฎร์ ชื่นสุขทุกค่ำเช้า แกร่งกล้า บารมี อนุสาวรีย์เลิศล้ำ เรื่องสยาม คู่พิพิธภัณฑ์งามเกียรติกอง ลูกบดินทร์ประดับน้ำนรชาติศรีศักดิ์จักปกป้อง เปรียบด้วย ดวงใจ
เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี เป็นแม่ทัพคนสำคัญยิ่งคนหนึ่งของกองทัพไทยในยุครัตนโกสินทร์ ซึ่งได้ทำการรบอย่างโชกโชน จนสามารถป้องกันพระราชอาณาเขตไทยภาคบูรพาไว้ได้ เป็นวีรบุรุษนักรบไทยผู้หนึ่ง ซึ่งได้จารึกเกียรติประวัติอันสูงส่งไว้ในแผ่นดิน เป็นตัวอย่างของคนไทยที่รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ยิ่งชีวิต สร้างความเกรงขามให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเป็นที่กล่าวถึงกันตลอดมา
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยกย่องเจ้าพระยาบดินทรเดชา ให้เป็นขุนพลแก้ว คู่พระบารมีของพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยกย่องท่านให้เป็นบุคคลสำคัญของชาติ ในพระราชนิพนธ์ตำนานเสือป่า พร้อมทั้งพระราชทานนามสกุลแก่ทายาทว่า สิงหเสนี ตามนามเดิมของท่าน ในปีพุทธศักราช 2507 คุณหญิงนครราชเสนี เจือสิงหเสนี ทายาทชั้นเหลน ได้บริจาคที่ดินอันเป็นมรดกตกทอดให้กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งสถานศึกษา เพื่อเป็นอนุสรณ์เชิดชูเกียรติแก่เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ ต้นสกุลสิงหเสนี ที่ดินแห่งนี้เคยเป็นสถานที่จัดทัพ ฝึกซ้อมทหาร ก่อนที่จะยกทัพออกไปทำสงครามเบื้องบูรพา ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีคลองเจ้าคุณสิงห์เชื่อมต่อกับคลองแสนแสบที่ขุดขึ้นในสมัยนั้น เป็นเส้นทางคมนาคมทางยุทธศาสตร์ และเป็นประโยชน์ต่อมาจนถึงปัจจุบัน
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2509 คุณหญิงบุญเลื่อนเครือตราชู ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ประสานงานขอใช้ที่ดิน เพื่อจัดตั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สาขา และกระทรวงศึกษาธิการประกาศตั้งโรงเรียนตามราชทินานาม บดินทรเดชา เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2514
โรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี มีความเจริญก้าวหน้า เป็นสถานที่ศึกษาที่สร้างลูกบดินทร์แต่ละรุ่นให้เป็นคนดีศรีบดินทร์ มีเกียรติยศอันสูงส่ง เป็นที่ยกย่องของสาธารณชนทั่วไป ตามปรัชญาที่ว่า ลูกบดินทร์เป็นผู้ประพฤติดีและมีความรู้ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอนุสาวรีย์เจ้าพระยาบดินทรเดชา นับเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบดินทรเดชาตลอดมา จนถึงปีพุทธศักราช 2539 คุณหญิงลัคนาแสงสนิท อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทรเดชา ได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์ท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี โดยได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย เพื่อฉลองการตั้งโรงเรียนบดินทรเดชา ครบรอบ 25 ปี โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดพิพิธภัณฑ์ให้ ณ วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2539
พิพิธภัณฑ์ท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี จัดสร้างเป็นเรือนไทยขนาดใหญ่3หลัง พร้อมพลับพลารับเสด็จ และศาลาอเนกประสงค์ ใช้ไม้สักทองในการก่อสร้าง นอกจากนี้ยังจัดภูมิทัศน์เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่ปลูกต้นไม้ไทยประเภทต่างๆ เพื่อให้เป็นอุทยานพันไม้ไทย โดยมีต้นไม้สำคัญคือ ต้นแก้ว และต้นเกต ซึ่งมีชื่อพ้องกับชื่อบุตรของท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา ในเรือนท่านเจ้าพระยา เรือนกลาง จัดแสดงเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี เช่น รูปหล่อ วัตถุมงคล ศาสตราวุธต่างๆ และสิ่งของเครื่องใช้ที่ท่านเคยใช้ในการออกศึก นอกจากนี้ยังมีภาพอนุสรณ์สถาน และภาพจิตรกรรม วีรกรรมของท่านที่จำลองภาพมาจากเหตุการณ์ที่กล่าวไว้ในตำนานเสือป่า
เรือนรัชฎาบดินทร์ เรือนซ้าย จัดแสดงประวัติ เกียรติประวัติของโรงเรียนบดินทรเดชา นับตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง จนมีอายุครบ 25 ปี พร้อมทั้งโล่รางวัล เกียรติประวัติของผู้มีอุปการะคุณต่อโรงเรียน ผู้บริหาร ครูอาจารย์ นักเรียนดีเด่นด้านต่างๆ ทั้งศิษย์เก่า และนักเรียนปัจจุบัน รวมถึงสัญลักษณ์ และของที่ระลึกต่างๆ เรือนศิลปนิทัศน์ เรือนขวา จัดแสดงศิลปวัฒนธรรม สภาพสังคม และวิถีชีวิตไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 รวมทั้งเรื่องราวถุงแดง ที่เป็นเงินตราที่ใช้กู้บ้านกู้เมืองในเวลาต่อมา
พิพิธภัณฑ์ท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี จึงเป็นอนุสรณ์สถานและแหล่งเรียนรู้ที่ลูกบดินทร์และประชาชนทั่วไปภาคภูมิใจในเกียรติประวัติและวีรกรรมของนักรบ ผู้เป็นขุนพลแก้วพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นปูชนียบุคคลของชาวบดินทรเดชาตลอดไป
เฉลิมพระเกียรติมหาราชา พระภูมิพล มหามงคลกาญจนาภิเษก 50 พรรษา สร้างสรรค์พิพิธภัณฑ์เจ้าพระยา บดินทรเดชาสิงห์ สิงหเสนี คงคุณค่าจารึกไว้ให้เลิศล้ำ ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมเป็นศักดิ์ศรี เฉลิมฉลองบดินทรเดชา 25 ปี พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แสนภูมิใจ